รัฐบาลโดยกระทรวงแรงงานจับมือสถานประกอบการเอกชนส่งเสริมโครงการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมต่อเนื่องปี 67 สร้างงานคนพิการแล้ว 4,119 คน ก่อรายได้กว่า 400,000 ล้านบาท โดยนายคารมพลพรกลางรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับว่านับเป็นอีกก้าวของการส่งเสริมการจ้างงานคนพิการเชิงสังคมที่ให้สิทธิคนพิการเพิ่มขึ้นทุกปีซึ่งเป้าหมายต่อจากนี้กระทรวงแรงงานจะผลักดันให้ผู้ประกอบการจ้างงานคนพิการตามมาตรา 33 หรืองานประจำในกลุ่มที่สามารถทำงานได้รวมทั้งส่งเสริมกลุ่มที่สามารถเพิ่มทักษะและกลุ่มที่ต้องการประกอบอาชีพอิสระขับเคลื่อนสู่เป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนหรือ SDGs ตามนโยบายของรัฐบาลภายใต้การนำของนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีสำหรับสถานประกอบการที่มีความประสงค์จะเข้าร่วมโครงการและผู้พิการที่ต้องการใช้สิทธิตามมาตรา 35 สามารถติดต่อสอบถามได้ที่สำนักงานจัดหางานจังหวัดทุกจังหวัดสำนักงานจัดหางานกรุงเทพมหานครพื้นที่ 1-10 หรือลงทะเบียนใช้สิทธิ์ผ่านระบบ e-service กรมการจัดหางานหากต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมติดต่อได้ที่สายด่วนกระทรวงแรงงาน 1506 กด 2 กรมการจัดหางานหรือสายด่วนกรมการจัดหางานโทร 1694นายกสั่งหน่วยงานเตรียมพร้อมรับและดูแลนักท่องเที่ยวช่วงตรุษจีนนายชัยวัชรงค์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีกล่าวนะครับว่านายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรีรับทราบและพอใจยอดประมาณการนักท่องเที่ยวโดยเฉพาะจำนวนนักท่องเที่ยวชาวจีนที่เดินทางมาเที่ยวประเทศไทยช่วงเทศกาลตรุษจีนในเดือนกุมภาพันธ์นี้ซึ่งเป็นผลจากการยกเลิกวีซ่านักท่องเที่ยวจีนชั่วคราวและรัฐบาลผลักดันจนเกิดผลสำเร็จในการยกเลิกวีซ่าเป็นการถาวรสำหรับนักท่องเที่ยวไทยและจีนโดยมีผลในวันที่ 1 มีนาคม 67 นี้ นายกจึงได้บอกว่าเป็นห่วงการอำนวยการด้านความสะดวกและความปลอดภัยจึงสั่งการให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเช่นสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองหรือตม.ดูแลไม่ให้เกิดความแออัดและใช้เวลารอการตรวจเข้าเมืองนานที่สำคัญให้ตำรวจดูแลความปลอดภัยของนักท่องเที่ยวอย่างเข้มข้นในทุกด้านและป้องกันมิจฉาชีพในทุกรูปแบบอีกด้วย ภูเก็ตวางระบบพร้อมเดินหน้า 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียว โดยนายแพทย์ชลน่านศรีแก้วรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขเผยว่าหลังมีการคิกออฟนโยบาย 30 บาทรักษาทุกที่ด้วยบัตรประชาชนใบเดียวของรัฐบาลใน 4 จังหวัดนำร่องเมื่อวันที่ 7 มกราคมที่ผ่านมากระทรวงสาธารณสุขได้ติดตามการดำเนินงานอย่างต่อเนื่องพบว่าได้รับการตอบรับที่ดีมากจากประชาชนนายแพทย์ชลน่านกล่าวต่อนะครับว่าได้มีโอกาสไปติดตามการดำเนินงานของจังหวัดภูเก็ตซึ่งมีแผนที่จะขับเคลื่อนในระยะที่ 3 พร้อมกับจังหวัดอื่นๆพบว่ามีการเตรียมพร้อมระบบและการเชื่อมโยงข้อมูลสุขภาพของโรงพยาบาล ในสังกัดกระทรวงสาธารณสุขทุกแห่งเรียบร้อยแล้ว เสมือนเป็น1จังหวัด1โรงพยาบาล ทำให้ประชาชนในพื้นที่รวมไปถึงประชากรแฝงที่มีอยู่กว่า3เท่าของประชากรและนักท่องเที่ยวได้รับความสะดวกมากขึ้น ทั้งนี้จังหวัดภูเก็ตมีหน่วยบริการสาธารณสุขในทางภาครัฐและเอกชน ประกอบด้วยโรงพยาบาลศูนย์1แห่ง โรงพยาบาลชุมชน3แห่ง ศูนย์สุขภาพชุมชน5แห่ง หน่วยบริการสุขภาพปฐมภูมิ1แห่ง โรงพยาบาลสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัด1แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล20แห่ง สถานีอนามัย1แห่ง และโรงพยาบาลเอกชน4แห่ง